สวัสดีแฟนๆ SportGuide นะครับ วันนี้เราจะพามาพรีวิวนะครับเกมคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับลีดส์ครับ นี่คือเกมนัดตกค้างที่ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการ สาม คะแนนอย่างมากเลยนะครับ ดูกันครับว่าเกมนี้ลิเวอร์พูลจะเอาชนะได้ไหมไปติดตามกันใน SportGuide ก่อนเกมครับ สปอร์ตโปรศูนย์รวมความบันเทิงด้านกีฬาครบวงจร แค่เป็นสมาชิกกับสปอร์ตโปรคุณจะสามารถเล่นกีฬาโดยที่ไม่ต้องลงไปเล่นด้วยตัวเอง มีเล่นครบทุกกีฬาครับ จะนั่งเล่นก็ได้จะนอนเล่นก็ได้ บอกเลยว่าบันเทิงแน่นอนนะครับ แอดมาเป็นเพื่อนกันครับที่ ไลน์ at Sport Pro ครับ สปอร์ตโปรคนวัยมันพันกีฬา
ค่ำคืนนี้นะครับจะเป็นค่ำคืนที่หงส์แดงลิเวอร์พูลจำเป็นที่ต้องคว้า สาม คะแนนให้ได้นะครับเพราะว่านี่คือเกมนัดตกค้างของพวกเขา ถ้าเก็บ สาม คะแนนได้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ อยู่ๆก็จะแต้มเข้าไปทาบซิตี้เหลือ สาม แต้มแล้วครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะบอกเลยว่าแฟนหงส์ทุกคนเนี่ยรวมถึงผมเองเนี่ยก็คาดหวังมากๆเลยครับแล้ววันนี้เราจะมาพรีวิวเกมนี้กันหน่อยดีกว่าครับเกมวันนี้เตะที่แอนฟิลด์นะครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สองครับส่วนลีดส์ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ สิบห้าครับถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี นะครับเตะที่สนามแอนฟิลด์นั่นเองนะครับเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก่อนหน้านี้พาทีมอัดนอริชซิตี้ไป สามหนึ่ง นะครับในเกมล่าสุดแล้วก็เป็นการคว้าชัยชนะ แปด นัดติดรวมทุกรายการครับสำหรับทีมเกมนี้ครับคล็อปไม่มีปัญหาอะไรรบกวนเพิ่มเติมเลยนะครับขาดแค่โรเบโตฟิมิโนที่มีอาการเจ็บกล้ามเนื้อ และเดียโกโชตาที่มีอาการบาดเจ็บข้อเท้าที่เดี้ยงอยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งการอัปเดตล่าสุดเนี่ยนะครับคล็อปก็บอกชัดเจนนะครับว่าทั้งสองคนจะไม่พร้อมลงสนามแน่นอนในเกมคืนนี้แต่ในเกม final จะตัดสินใจกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าทั้งสองคนนั้นยังไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเลยนะครับแต่ดิโกโชต้าเองครับมีภาพหลุดออกมานะฮะว่าเขาไปตัดผมนะครับแล้วช่างตัดผมเนี่ยก็เขียนแฮชแท็กง่ายๆว่า ready to final เหมือนกับว่าบอกว่าพร้อมแล้วสำหรับนัดชิงชนะเลิศเฮ้ยอันนี้ก็ดูมีกิมมิคบางอย่างเหมือนกันนะอ่ะกลับมาที่เกมของลีดก่อนนะครับการจัดทัพเชื่อว่ามีปรับแน่นอนนะครับเพราะว่าสี่แข้งหลักที่ได้พักเมื่อสุดสัปดาห์เนี่ยมันจะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แอนดรูว์โรเบร์ตสันฟาบินโญและเตียโกคันทอราจะพร้อมคัมแบ็กกลับมาตามปกติครับขณะที่แกนหลักรายอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นอลิสันเบเกอร์เฟรชิลฟานไดจอร์แดนเฮนดริสันโมฮัมเหม็ดซาลาซาดิโอมาเน่หรือว่าลุยดิอาสต่างพร้อมลงบู๊เหมือนเดิมนะครับลีดยูไนเต็ดเองครับมาเซโลบิเอลซากุนซือคนนี้ต้องบอกว่าในซีซั่นนี้พบเจอกับปัญหาอาการบาดเจ็บเยอะแยะมากมายครับล่าสุดพาทีมบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสองต่อสี่ครับเป็นการแพ้ สอง นัดติดและไม่ชนะใครมาแล้ว สี่ เกมครับความพร้อมเกมนี้เบียลซ่าปัญหาเยอะเหมือนเดิมครับล่าสุดเนี่ยก็ต้องรอเช็คอาการของโรบินคอคที่บาดเจ็บศีรษะมาจากเกมล่าสุดด้วยนะครับส่วนนักเตะที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้แล้วครับไม่ว่าจะเป็นเลโอเฮลเดแซมกรีนวูดแพทริกแบมฟอร์ดคาลวินฟิลิปและเลียมคูเปอร์ยังต้องพักยาวเหมือนเดิมครับซึ่งที่พูดมาเนี่ยแบมฟอร์ดเอยคาลวินฟิลิปเอยก็ถือเป็นนักเตะตัวหลักนะครับการจัดทัพในวันนี้เนี่ยนะครับก็ได้มีการปรับเอาราฟินยาลงสนามเป็นตัวจริงตามปกติครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้ในเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงมาเป็นตัวสำรองแล้วก็สามารถสร้างสรรค์ประตูได้ด้วยนะครับเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยดีกว่าครับลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สาม สาม อาริซอนเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูครับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะได้กลับมาประจำการแทนที่ของโจโกเมสอย่างแน่นอน ส่วนเซนเตอร์แบ็กสองคนครับเราอาจได้เห็นนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้จับคู่กับเฟชิลฟานไดเพราะว่าคล็อปเนี่ยมักจะ rotation ตำแหน่งนี้อยู่เป็นประจำนะครับนะมาติปเพิ่งเล่นไปก็อาจจะเอาโกนาเต้ลงมาแทนเพื่อรักษาสภาพความฟิตของโจเอลมาติปด้วยรวมถึงให้โอกาสอิบราฮิมาโกนาเต้ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษบ้างเพื่อให้น้องเนี่ยได้สามารถซึมซับนะฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะพัฒนาเป็นตัวหลักของลิเวอร์พูลในอนาคตครับแบ็กซ้ายครับแอนดรูโรเบอร์สันจะกลับมาเป็นตัวจริงแทนที่คอสตาซิมิคาที่ก่อนหน้านี้ออกมาให้สัมภาษณ์ชัดเจนครับว่าพร้อมแล้วที่จะแย่งตำแหน่งตัวจริงของโรเบอร์สันครั้งนี้ก็เลยน่าจะเป็นโอกาสของร็อบโบบ้างครับแดนกลางครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันในเกมที่แล้วเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและได้ลงสนามตามเดิมส่วนฟาบินโยเองจะกลับมาเป็นตัวโฮบอลครับโดยผลักดันเฮนเดอร์สันไปเล่น box to box นะครับเตโก้คอนเทราครับน่าจะได้ออกสตาร์ทนะฮะเนื่องจากว่าในเกมที่แล้วเนี่ยไม่ได้ออกสตาร์ทแต่ลงมาเป็นสำรองแล้วเปลี่ยนเกมได้โมฮาเหม็ดซาลาห์จะยังคงประจำการทางกลับขวานะครับโดยที่มีซาดิโอมาเน่เล่นเป็น false nine และลุยดิอาสจะเล่นเป็นปีกซ้ายนั่นเองครับลีดยูไนเต็ดครับอาจจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เหมือนเดิมครับใช้ผู้รักษาประตูเป็นเอลาเมริเย่นะครับลุคไอลิงดิเอโกยอเรนเต้ปาร์ตกาสตาลและจูเนียร์ฟีโปน่าจะเป็นแผง back four กองกลาง สาม คนครับมีอดัมฟอร์ชอลสจวตดาลาร์นะครับแล้วก็ราฟินยาสามประสานครับเราอาจได้เห็นโรดิโก้นะครับแล้วก็แจ็คเฮริสันและแดเนียลเจมส์ครับลงเล่นทำเกมรุกก็ดูเหมือนว่าถ้าจัดแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมรุกเต็มสูบนะครับในการบู๊กับลิเวอร์พูลครับผลงานการพบกัน ห้า นัดหลังสุดเนี่ยนะครับปรากฏว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเอาชนะลีดยูไนเต็ดได้ในการบุกไปเยือนนะครับเมื่อช่วงต้นซีซั่นและในปลายซีซั่นที่แล้วครับลิเวอร์พูลก็เสมอในการบุกไปเยือนแต่เมื่อเล่นในบ้านนะครับเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยลิเวอร์พูลไม่แพ้ลีดเลยนะครับในห้าหลังสุดนะครับชนะลีดมา สี่สาม นะฮะแล้วก็ในลีกคัพลิเวอร์พูลก็ชนะลีดมา สองศูนย์ ด้วยนะครับส่วนผลงาน ห้า นัดหลังสุดไม่ต้องพูดถึงครับลิเวอร์พูลชนะมารัวๆนะครับในขณะที่ลีดเองเนี่ยอย่างที่บอกครับไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดต่อกันแล้วชนะครั้งล่าสุดเนี่ยต้องย้อนกลับไปกลางเดือนมกราคมที่เอาชนะเวสต์แฮมไปได้ สามต่อสอง ครับดูแล้วเกมนี้ครับไม่น่าจะเป็นงานง่ายของลิเวอร์พูลครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับด้วยแรงขับดันที่อาจจะทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับสามารถคว้า สาม คะแนนและไล่ตามแมนซิตี้เหลือช่องว่างเพียง สาม คะแนนได้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแรงจูงใจที่ทำให้พวกเขานั้นน่าจะสามารถเก็บชนะในเกมนี้ได้ครับดูๆแล้วครับเกมนี้น่าจะจบที่ลิเวอร์พูลเอาชนะไปได้ สองต่อศูนย์ ครับเพื่อนๆคิดว่าเกมนี้จะจบลงยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าคุณเป็นคนวัยมันพันกีฬาแล้วก็เข้าไปได้เลยครับ แอท สปอร์ตโปร ครับคนวัยมันพันกีฬาในนั้นเนี่ยมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายทายพงทายผลมีการวิเคราะห์นะฮะบอกเลยว่าทีเด็ดจำๆมีเยอะมากอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าเหล่านักวิเคราะห์หลายคนอยู่ใน แอท สปอร์ตโปร นะครับถ้าคุณอยากสนุกกับฟุตบอลให้มากกว่าอยากเป็นคนวัยมันพันกีฬาคุณ add ไปได้เลยครับ แอท สปอร์ตโปร นั่นเองครับนี่คือทั้งหมดของ SportGuide Preview นะครับแล้วคุณจะกลับมาเจอกับเกมเองได้ใหม่นะครับที่ SportGuide อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ SportGuide ด้วยนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยอย่าลืมไลน์ แอท สปอร์ตโปร นะจ๊ะวันนี้เกมเองไปก่อนแล้วครับเตรียมตัวไปดูบอลดีกว่าหวังว่าจะเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลครับ